สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นม .สาม ทุกคนนะคะ วันนี้มาพบกับ Kru Baifern ในวิชาวิทยาการคำนวณ ในหน่วยการเรียนรู้ที่ หนึ่ง วันนี้คุณครูไม่ได้มาสอนใหม่หรือสอนเพิ่ม แต่คุณครูจะมาทบทวนความรู้เดิมที่คุณครูเคยสอนไปนะคะ และเราก็จะมาทำแบบฝึกหัดท้ายบทกันอ่ะโดยผ่าน Google Form จำได้ไหมคะอ่ะทีนี้ หน่วยที่ หนึ่ง เรื่องอะไรคะ การจัดการข้อมูลและสารสนเทศถูกไหม การรวบรวมข้อมูลคืออะไร เป็นการรวบรวมข้อมูล ที่เป็นขั้นตอนที่สำคัญที่สุดของการจัดการข้อมูลใช่ไหมคะ โดยพิจารณาประเภทข้อมูลตามแหล่งที่มาของข้อมูล สามารถแบ่งได้สองกลุ่มดังนี้ค่ะ ข้อมูลปฐมภูมิคืออะไรคะ เป็นข้อมูลที่ผู้ใช้เก็บรวบรวมด้วยตนเอง ซึ่งทำให้ได้ข้อมูลที่ตรงกับความต้องการ เช่น วันนั้นคุณ Kru Baifern ให้นักเรียนทำอะไร สัมภาษณ์เพื่อนเรื่องอะไรคะ อาชีพใช่ไหมคะ ค่ะ การ สัมภาษณ์และอะไรอีก การสอบถาม การใช้แบบสอบถาม และการสังเกต อ่า จำกันได้ไหมเอ่ย Kru Baifern เคยบอกว่าจะให้ทำ Google Form ใช่ไหมคะ แต่ซึ่งตอนนี้สถานการณ์โควิดเนาะ เราก็เลยไม่ได้ทำต่อใน ห้องคอม แต่ไม่เป็นไรค่ะ เราสามารถทำผ่านโทรศัพท์มือถือได้ อ่า ทีนี้ข้อมูลทุติยภูมิคืออะไรคะ เป็นข้อมูลที่มีการรวบรวมไว้แล้ว เช่น การค้นหาข้อมูลจากหนังสือในห้องสมุด และการค้นหาข้อมูลจาก บนอินเทอร์เน็ต อ่า การประมวลผลข้อมูลมีสามประเภทคือ การประมวลผลด้วยมือ เครื่องจักรกล และ ด้วยคอมพิวเตอร์ อ่ะ การประมวลผลข้อมูลคอมพิวเตอร์มีขั้นตอน สาม ขั้นตอนดังนี้ Input Process และ Output Input แปลว่านำเข้า Process แปลว่าประมวลผล Output แปลว่า ส่งออกค่ะ ทีนี้เราก็จะมี มีอะไร การประมวลผลข้อมูลนะคะ มีประโยชน์ สอง วิธีดังนี้ค่ะ แบบแบตนะคะ คืออะไรคะ การคำนวณดอกเบี้ยผ่านธนาคาร และ แบบ Active ก็คือประมวลผลออนไลน์ หรือผ่านตู้ เอ ที เอ็ม และประมวลผลทันทีแบบ กดไลค์ใน Facebook นั่นเองค่ะ ก็เวลาเรากดไลค์ใช่ไหมคะ ก็จะประมวลผลทันทีใช่ไหมคะบน Facebook อ่ะ การประมวลผลข้อมูลมีหลายวิธีนะคะ เพื่อให้ได้ข้อมูลที่ตรงตามความต้องการ เราก็ต้องทำไมสืบข้อมูลออกมาผ่านแบบไหนมั่ง เช่น การคำนวณก็จะเป็นการตัดเกรดถูกไหมคะ การตัดเกรด การให้คะแนน การบวกลบคูณหาร หรือการทำรายการสินค้า การจัดเรียงข้อมูลก็จะเป็นการ เขียนประวัติข้อมูลส่วนตัว การเรียงประวัติใช่ไหมคะ หรือการเรียงลำดับขั้นตอน การจัดกลุ่มข้อมูลก็จะเป็นการจัดกลุ่มข้อมูลแบบ อ่ะสอบได้ดีมาก ปานกลาง พอใช้หรือเป็นการเรียงลำดับนั่นเองค่ะ หรือจะเป็นการเรียงความสูงและน้ำหนักอ่าใครสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบถึงหนึ่งร้อยแปดสิบ ก็จะเรียงจาก หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ขึ้นไป หนึ่งร้อยแปดสิบ ใช่ไหมคะ คนที่หนึ่ง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ คนที่สอง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ด แบบนี้ถูกไหมอ่ะการสืบค้นข้อมูลคืออะไร การสืบค้นผ่านอินเทอร์เน็ตค่ะ การรวมข้อมูลก็คือการนำข้อมูลจากอินเทอร์เน็ตไปใส่ในโปรแกรม Word PowerPoint Excel หรือเขียนออกมาเป็นรายงานผ่านโดยอะไรผ่านมือ อ่ะแล้วก็อะไรคะ การสรุปผล การทำรายงาน การบันทึก การปรับปรุงข้อมูลคืออะไร การนำสำเนาข้อมูล การสรุปผลก็คือสรุปผล ว่า อย่างเช่นอ่ะข้อมูลคืออะไร เราก็สรุปข้อมูลออกมาใช่ไหมคะ หรือจะเป็นการสรุปผลคะแนนก็ได้อ่ะทีมทีม A ได้ที่หนึ่งกี่คน ทีม B ได้ที่สองกี่คน ถูกไหมอ่ะการทำรายงานก็เป็นการเขียนรายงาน การบันทึกก็คือการบันทึกงาน การปรับปรุงข้อมูลก็คือการนำข้อมูลเก่ามาปรับปรุงข้อมูล การสำเนาข้อมูลก็คือการ Copy ข้อมูลนั่นเองค่ะ หรือจะเป็น ก๊อปสำเนาไฟล์อีกไฟล์หนึ่ง การสำรองข้อมูลก็คือการ backup ก็คือเก็บไว้ใน Google Drive หรือว่าใน Flash Drive นะคะ หรือใน Facebook ก็ได้ค่ะ การกู้ข้อมูลก็คือการกู้ข้อมูลจากถังขยะ เราเผลอลบข้อมูลลงไปใช่ไหมคะ เราก็สามารถกู้ข้อมูลขึ้นมาได้ การสื่อสารข้อมูลก็คือการสื่อสารข้อมูลผ่านอินเทอร์เน็ต เช่น Messenger ไลน์ Facebook อ่า ต่อไปการบีบอัดข้อมูลก็จะเป็นไฟล์ zip ที่เราดาวน์โหลดจาก Google มา ทีนี้การประมวลผลข้อมูลนะคะ มี สาม ขั้นตอนดังนี้ค่ะ การเตรียมเพื่อนำเข้าข้อมูล ลงรหัสข้อมูล ตรวจสอบแก้ไขข้อมูล แยกประเภท และบันทึกข้อมูลลงสื่อ การเตรียมเพื่อนำเข้าข้อมูลคืออะไรคะ ลงรหัสข้อมูลก็คืออย่างเช่น คุณครูจะดาวน์โหลดไฟล์ใช่ไหมคะจากเว็บเว็บหนึ่งเขาก็จะมีรหัสมาให้คุณครู คุณครูก็ต้องกรอก เขาจะกำหนดมาเลยว่าให้เรากรอกรหัสอะไร เพราะสมัยนี้นะคะ ข้อมูลนะคะเขาจะไม่ให้เราโหลดมั่วๆค่ะ เราเขาจะต้องมีรหัสให้เราเข้าเพื่อความปลอดภัย อย่างเช่น คุณต้องกรอกรหัสประชาชน สิบสาม ตัวอ่ะถึงจะดาวน์โหลดข้อมูลนี้ได้อ่ะเราก็ต้องตรวจสอบแก้ไขข้อมูลใช่ไหมคะว่าข้อมูลที่เราดาวน์โหลดมานี้ถูกหรือไม่ แยกประเภทข้อมูลเป็นประเภทของอะไรอ่ะส่วนสูงอายุน้ำหนักคะแนนสอบวิชาอะไรแบบนี้ บันทึกข้อมูลลงสื่อก็คือลงอะไรคะคอมพิวเตอร์ หรือลงมือถือก็ได้ค่ะ การประมวลผลข้อมูลนะคะ แล้วก็การนำข้อมูลไปใช้ การประมวลผลข้อมูลก็คือการตรวจสอบข้อมูลหรือการคิดวิเคราะห์นั่นเองว่าข้อมูลที่เราได้มานั้นถูกต้องเป็นข้อเท็จจริงหรือข้อ ข้อเท็จจริงหรือว่าไม่จริงอ่าเท็จจริงหรือว่าจริงอ่ะการนำข้อมูลไปใช้นะคะก็คือเรานำข้อมูลนี้ไปใช้ประโยชน์ได้จริงหรือไม่ การใช้ซอฟต์แวร์ในการจัดการข้อมูลสารสนเทศก็คือซอฟต์แวร์ที่ใช้ในการรวบรวมข้อมูลนะคะมีอะไรบ้าง Microsoft Word Microsoft Access ซอฟต์แวร์ที่ใช้งานผ่านอินเทอร์เน็ตก็คือ Google Doc Google Sheet หรือ Google Drive นั่นเอง ซอฟต์แวร์ที่ใช้ในการประมวลผลข้อมูลก็คือ Microsoft Excel ซอฟต์แวร์ที่พัฒนาขึ้นมาเพื่ออะไรคะ ข้อมูลเพื่อเป็นการประมวลผลข้อมูลทางการแพทย์นั่นเองค่ะอ่ะการนำเสนอข้อมูลมีโปรแกรมอะไรบ้าง มีโปรแกรมการสร้างภาพสามมิตินะคะ และเป็นการสร้างอินโฟกราฟิก หรือการตกแต่งรูปภาพ หรือการตัดต่อวิดีโอ และการสร้างโปรไฟล์ หรือหน้าปกต่างๆอ่ะทีนี้สรุปนะคะ การนำข้อมูลที่รวบรวมได้ไปประมวลผลก่อนนำมาใช้งานด้วยวิธีการต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นการประมวลผลด้วยมือ การประมวลผลด้วยเครื่องจักรนะคะ หรือการประมวลผลด้วยคอมพิวเตอร์ล้วนเป็นวิธีเพื่อให้ได้มาข้อมูลที่เป็นความเป็นจริงและต้องการมากที่สุดนั่นเองค่ะ และเราก็ต้องนำเสนอข้อมูลที่เป็นจริงในซอฟต์แวร์ต่างๆ เช่น เสนอผ่าน PowerPoint ซอฟต์แวร์ หรือซอฟต์แวร์ PowerPoint Google Drive แล้วก็ Word แล้วก็ Excel ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นการนำเสนอข้อมูลต่างๆ ผ่านโปรแกรมต่างๆนะคะสำหรับวันนี้ Kru Baifern ก็ขอลาไปก่อนนะคะ แล้วพบเจอกันใหม่สัปดาห์หน้า คุณเดี๋ยวคุณครูจะแปะลิงก์แบบฝึกหัดไว้นะคะ เป็นการทำแบบฝึกหัดผ่าน Google Form อ่าสำหรับวันนี้คุณ Kru Baifern ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ หากนักเรียนมีข้อสงสัยนะคะ สามารถสอบถามได้เลย และคุณครูขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ